โฟกัสไม่ติด
มันต้องข้างไหนอ่ะ
ทำไมแสงมันแปลก
แสงตก
มันย้อนแสงปะ
ๆ
อันนี้ไงนี่อย่างนี้ได้ต้องเฉียงเฉียงอย่างนี้ปะ
อยู่นั่นอยู่นั่น
ได้อยู่ ได้
เหลืองเหลืองดิ ฉันก็หน้าเหลือง
เหลืองเลย อ๋อเห็นเขาเปลี่ยนป้าย หัวบังคนอื่นป้า
แม่บเบียบ
ไม่ติดไม่ติด ครับ
ถ่ายรวม เบ้า แกนั่งลงไปเลยแกนั่งลงไปแกนั่งลงไป
เป็นล้าน
ก็พยายามที่จะไม่ตกแตกแล้ว ไม่รู้แหละเขาเห็นนิ้วไว้ก่อน ไม่ได้ไม่ได้ต้องขึ้นไปอีกค่ะ ใครหลังพี่อ๋อโอเคครบเอาใหม่เอาใหม่
ไหวไหม
คือไม่รู้จะอยู่ดูไหนดี เข้าอีกแล้ว
ปล่อยมันมันไม่อายอ่ะ
ไม่ไหวจริง
ไม่อายเราจะอายทำไมวะ
ไหวไหม
คือไม่รู้จะอยู่ดูไหนดี เข้าอีกแล้ว
ปล่อยมันมันไม่อายอ่ะไม่อายเราจะอายทำไมวะ <laughs>
ไม่ไหวจริงยาว
ได้ยินอ้วนตกใจ ไปด้วยความแบบว่าเฮ้ยอ้วนคือรัก จ้า ข้างในบ้าง อะไรล่ะ ได้แหละ อ้วนขึ้นปะเนี่ย
อุ้ย
ฮะ
อ้าว เฮ้ย
พี่นันค่ะขอรูปดีๆสักรูปได้ปะ
เรียกว่านี่สิมันเอาไปไหน หายไปไหน
พี่นางยังไม่รู้ เฮ้ย ไม่รู้ตัวเลย ยังไม่รู้ตัว
ยัง
ยังไม่อยู่
ยัง
ก็อีกนะ
ว่ามีท่าไหนถ่ายได้อีกบ้างอ่ะ
เอายัง
แก้วกาแฟบ้าง
นี่ไงแก้ว
เอาแก้วไปเหรอ
แก้วเนี่ยแบบทรง
ไม่กินนะจ๊ะ ซื้อมาเฉยๆไม่กิน
พูดถึงอะไร
นี่ไง
เดี๋ยวเธอไปยืนหน้ารถแล้วเธอก็ทำท่านี้
เท่เลย ผมก็ไม่อยู่ในรถด้วย
พี่นี่นะพี่
จบ จบเลย
พี่ตกใจหมดเลย พี่นึกว่าเราสองวิพี่ตกใจ
พี่นันเลดอ่ะ พี่นันคนเลด
เฮ้ยเข้าแก๊งเราได้ว่ะ
เร็วไปเปล่า เนี่ยแหละรุ่นพี่ที่ดีของหนู
เข้าแก๊งเราได้
พี่เมย์ พี่นันคือรุ่นพี่ของหนู สอง
สองวิ พูดเลยว่าเซียน
พี่นันติดเลด
พี่ไม่พี่หมายถึงว่าเจอพี่แค่สองวิ
อ๋อ สองวิ
สองวิรู้เรื่องมากไม่รู้เห็นไหม
สายสาย
สายสาย
มาสายสาย
สายสาย
เราก็ใส่ ใส่หัวไป
อะไรวะ โอ้
พี่นายถ้าไม่นิ่งจะเลิกถ่าย ไม่ต้องถ่าย เลิกแต่งรูป
แต่งรูปไม่แต่งรูปแต่ถ่าย
ถ้าถ่ายก็
ถ่ายแต่เลิกแต่ง
ช่วยหลอกลวงทุกคนต่อไป
ไม่แต่งไม่มีเลยนะ
ลงหน้าสดค่ะ
ลงหน้าสด
ลงหน้าสด
แต่งให้หยกคนเดียว
ไปแล้ว
แต่งให้หยก หยกจบหยกหน้าสด
เป็นไรหรอก
เนี่ย
ดูชมพูดิติดตลอด
ทุกคนตบมือให้พี่ตูนค่ะ
เอ๊ หนูไม่รู้ โอ้
รับน้องไปแล้วคนนึง
นิ่งๆดี
ใจพี่กับแฟนคลับพี่
ไม่พี่นันนิ่งกับแฟน
เราต้องรันทูมินิคอน
เข้าบ่ายเที่ยงหรือบ่ายอะหนูนั่ง
ตี 3เข้าไปดูของเวทีก่อน
จะถ่าย
หนูจะทันป่ะเพราะว่า
ใช่ไหมใช่ไหมของใช่ไหม